พอ แกยายทุยายยังก่อ ยายสับปะรดแกเพื่อน พุดกล่องเต็มบนเดี๋ยวเขาจะขน แกจะยายไปไว้ที่ห้องเพราะว่านี่มันง่ำบ้านนอแน่เพื่อน เพราะว่าทุเรียนแกกำลังใหญ่นี่ทุเรียนรุ่นนี้หลายอยู่เนี่ยรุ่นน้อยรุ่นใหญ่เพื่อน มันง่ำกันอยู่นี่นี่ อันนี้ นอแน่มาเพื่อนกินนอแน่กัน อันนี้มันหลง มีหลายอยู่เพื่อนที่หลงอ่ะ ทางนี้ก็ทุเรียนเพื่อน ใส่บนนอแน่ทางนี้นี่บะเชียบบ้านเฮาเพื่อน อันนี้ลำไย ตาว่าจะยายนะ ยายไปปลูกข้างห้องเพื่อนๆคอกหมู เอาไปกินบนนอแน่นี่บนนอแน่สุกเพื่อน พอมีกินอยู่ที่มันหลงอยู่นี่น่ะ ยายมันนอแน่ อันนี้ยายมันหนัดบ้านเฮาก่อนเพื่อน ยายไปปลูกใหม่